สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่องฮอร์โมนภาค2 EP 1 เรื่องราวต่อจากภาคที่แล้วใครที่ยังไม่ได้ดูกดดูที่แถบด้านบนนี้ได้เลย หลังจากที่เกิดเรื่องวุ่นๆในโรงเรียนมากมาย ในภาคนี้เรื่องราวจะเป็นยังไงมาดูกัน เริ่มเรื่องกันที่มีละครเรื่องหนึ่งชื่อว่ารักกุ้มกิ่มกำลังเป็นกระแสในประเทศไปอย่างกว้างขวางเกี่ยวกับนักเรียนและเรื่องรักสามเศร้าที่โซเดมาคอมกันไปทั่วโรงเรียนทุกที่ทำให้เด็กๆนักเรียนทุกคนในโรงเรียนติดละครเรื่องนี้มากในละครสาวหน้าสวยคนนี้เธอชื่อว่าแพทเป็นตัวร้ายในละครที่แอบโบ๊ะบะกับผู้ชายทั้งโรงเรียนเธอกำลังนั่งเล่นโทรศัพท์รอใครสักคนอยู่บนรถสักพักก็มีไอ้หนุ่มหน้ามนคนนี้เดินขึ้นมาบนรถด้วยหน้าตาที่ขึงขังเขาชื่อว่าเคนเป็นพระเอกของเรื่องแถมยังแอบเป็นกิ๊กกับแพทอีกด้วยทั้งๆที่ตัวเองก็มีแฟนอยู่แล้วพอเคนขึ้นมานั่งที่รถปุ๊บแพทก็ถามเคนปั๊บว่ากลัวใครตามมาหรอไม่ต้องกลัวหรอกแฟนเคนกลับไปแล้วเคนก็ฟืดฟัดบอกว่าจะพูดถึงแฟนเขาทำไมแพทก็ยิ่งยั่วโมโหอีกว่าเพิ่งรู้นะว่าเคนกลัวเมียขนาดนี้แล้วก็เริ่มเอามือไปลูบที่ขาเคนแพทก็ยังบอกต่ออีกว่าไม่ต้องกลัวหรอกแพทไม่พูดเคนไม่พูดแฟนเคนก็ไม่รู้พร้อมกับเอามือไปปลดกระดุมเคนทันทีแต่อยู่ๆแพทก็อารมณ์เสียขึ้นมาบอกว่าถ้าเคนจะแข็งเป็นหินขนาดนี้เธอจะกลับแล้วนะได้ยินแบบนั้นเคนก็เริ่มจู่โจมโบ๊ะบะแพททันทีท่ามกลางคนที่เดินไปมาทั้งโรงเรียนกลับมาในชีวิตจริงแก๊งขี้นินทาก็กำลังนั่งดูละครเรื่องรักกุ้มกิ่มกันอยู่แล้วก็พูดถึงฉากต่างๆนินทาแม้กระทั่งตัวในละครสักพักตาก็มาโรงเรียนแล้วก็เดินเข้าไปหาหมอกตาก็ถามหมอกว่าไอละครรักกุ้มกิ่มมันดังมากเลยเหรอหมอกก็บอกว่าเขาได้ยินคนพูดกันตั้งแต่เดินเข้ามาในโรงเรียนแล้วแล้วก็ถามตาต่อว่าเพลงใหม่เมื่อไหร่จะเสร็จตาก็บอกว่าคงจะอีกนานเพราะว่าพวกพี่วงซีสเคปไปเรียนต่อมหาลัยที่เชียงใหม่กันหมดประสานงานกันยากมากๆแล้วตาก็หันไปเห็นป๊อปกำลังยืนโม้อยู่กับสาวพอดีตาก็พาหมอกเดินเข้าไปหาป๊อปทันทีไปถึงตาก็ถามป๊อปว่าเมื่อคืนไปไหนมาพอทั้งสองคนนัดกันไว้ป๊อปก็อ้างว่าเขาต้องดูรักกุ้มกิ่มเพราะว่าจะเอามาทำรายการใครๆก็ดูกันแล้วก็หันหน้าไปถามสาวข้างๆว่าใช่ไหมสาวคนนี้เธอชื่อว่าขนมปังเป็นน้องของบักป๊อปนั่นเองขนมปังก็บอกว่าใช่อย่าโกรธพี่ป๊อปเลยแต่ตากับหมอกมันก็ยังไม่รู้ว่านี่คือน้องสาวแท้ๆของป๊อปมันก็พยายามจะบอกสาวคนนี้ว่าอย่าเพิ่งเชื่อป๊อปเพราะเพิ่งมาใหม่ยังไม่รู้จักเพื่อนพี่ดีเพื่อนพี่คนนี้ก็ล่อนปิ้นป้อนเชื่อถือไม่ได้ป๊อปก็รีบแนะนำทันทีว่านี่คือน้องสาวของเขาเพิ่งเข้ามาเรียนม.4 ทำเอาตากับหมอกถึงกับหน้าแตกหมอไม่รับเย็บเลยทีเดียวป๊อปก็แนะนำตากับหมอกให้หนมปังรู้จักอีกด้วยหมอกก็ถามป๊อปว่าทำไมน้องชื่อหนมปังพี่ชื่อป๊อปไม่เห็นจะเข้ากันเลยหนมปังก็บอกว่าจริงๆพี่เธอชื่อป๊อปคอร์นทำเอาตากับหมอกถึงกับขำฟันแทบหลุดป๊อปก็บอกให้ทั้งสองคนเหยียบชื่อนี้ให้มิดแล้วก็ห้ามไปบอกใคร ตากับหมอกมันก็เอาแต่เรียกว่าป๊อปคอร์นทันใดนั้นเองก็มีสายโทรศัพท์เข้าที่มือถือขนมปังแถมเสียงลิงโทนก็ยังเป็นเพลงของต้าอีกด้วยทำเอาต้ายิ้มไม่หยุดเลยสักพักขนมปังก็มาขอต้าถ่ายรูปบอกว่าจะเอาไปโชว์เพื่อนที่โรงเรียนเก่าเธอ เธอบอกว่าเพื่อนๆเป็นแฟนคลับวงซีสเคปเยอะมากตาก็ยอมให้ถ่ายแบบไม่ขัดขืนเลยพอถ่ายเสร็จขนมปังก็บอกว่าเธอชอบเพลงต้านะจะรอฟังเพลงใหม่แล้วก็ขอตัวไปก่อนตามันก็มองตามแบบคอแทบหักป๊อปก็เบิร์ดกะโหลกไปทีนึงทั้งตาและหมอกมันก็เอาแต่ล้อชื่อป๊อปคอร์นจนป๊อปถึงกับเดินหนีไปเลยตัดมาที่แก๊งดาวพวกเธอกำลังนั่งดูดาราในเรื่องรักกุ้มกิ่มอยู่เหมือนกันสาวหน้าหมวยคนนี้เธอชื่อว่าดิวเป็นสมาชิกใหม่ของแก๊งนั่นเองก้อยชวนทุกคนไปขอลายเซ็นพระเอกละครเย็นนี้แต่ดาวบอกว่าเธอไปไม่ได้เพราะตั้งแต่กลับจากบิ๊กเมลเทนแม่เธอก็เข้มงวดกับเธอมากกฎเหล็กเต็มไปหมดพูดไม่ทันขาดคำแม่ก็โทรมาหาดาวทันทีแม่บอกดาวว่าจะมารอรับที่หน้าโรงเรียนแล้วก็วางสายไปเพื่อนๆก็พากันให้กำลังใจดาวบอกว่าเดี๋ยวจะขอลายเซ็นมาเผื่อดาวเองตัดมาที่สไปซ์กำลังนั่งดูละครรักกุ้มเกมอยู่กับไอ้หนุ่มแว่นสักพักไมกี้ก็เดินเข้ามาหาสไปซ์ด้วยอารมณ์ที่ฉุนเฉียวไฟลุกท่วมหัวพร้อมกับยื่นหนังสือนิตยสารที่มีรูปสไปซ์ถ่ายคู่กับพระเอกในละครอยู่แล้วก็บอกว่ากล้าดียังไงมาถ่ายรูปกับพี่เคนของเขาสไปซ์ก็บอกว่าอิจฉาเหรอเป็นหนังสือของเพื่อนแม่เธอเขาขอให้ไปถ่ายให้ระหว่างนั้นเองสไปซ์ก็หันไปเห็นบักไผ่กำลังนั่งทำงานอยู่คนเดียวสไปซ์ก็รีบขอตัวเพื่อนๆเข้าไปหาไผ่ทันทีเธอเดินมาถึงก็ทักทายไผ่แล้วก็ถามว่าทำไมฟิตจังเพิ่งเปิดเทอมวันแรกเองไผ่ก็บอกว่าเขาตกวิชาเลขมาเกรดตกมากสไปซ์ก็เลยหยอดไปว่ามีอะไรไม่เข้าใจมาถามเธอได้นะเธอจะช่วยติวให้ไผ่ก็มองหน้าสไปซ์อยู่สักพักแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรดีกว่าเขาเกรงใจทำเอาสไปซ์ถึงกับหน้าเสียบอกว่าโอเคแล้วก็รีบเดินออกไปทันทีโดยที่ไผ่ก็เอาแต่มองตามไม่หยุดปากแข็งจริงๆตัดมาที่เตยกับภูทั้งคู่ก็กลับมาสนิทกันเฉยเลยพูดคุยกันเฮฮาสนุกสนานเหมือนวันเก่าๆแล้วภูก็ชวนเตยไปกินข้าวตอนพักกลางวันนี้เตยก็ตอบตกลงบอกว่ากินกับภูก็ดีเธอได้กินอะไรหลายๆอย่างภูก็บอกว่าดีแบบนี้ก็มาขอเป็นแฟนดิหลายจริงๆเตยก็เขินแล้วก็เดินเข้าห้องไปตอนพักกลางวันแก๊งขวัญกำลังจะเดินไปกินข้าวกันแต่หมอกก็เดินเข้าห้องมาพอดีแล้วก็ทักทายขวัญหมอกถามขวัญว่าได้ดูรักกุ้มกิ่มไหมขวัญก็บอกว่าเธอไม่ได้ดูแต่เห็นเขาพูดกันเต็มไปหมดหมอกก็บอกว่าสนุกดีแล้วก็อธิบายเป็นฉากๆขวัญก็บอกว่าสมแล้วที่หมอกอยากเรียนนิเทศเธอยังไม่รู้เลยว่าจะเรียนทันตะหรือเรียนนิเทศดีหมอกก็แนะนำให้ขวัญลองหาข้อมูลทั้งสองอย่างดูแต่ถ้าสนใจนิเทศจริงๆเขาจะสอนขวัญถ่ายรูปเองขวัญก็ดีใจมากแล้วก็ขอบคุณหมอกพร้อมกับเดินออกไปหมอกก็เดินมานั่งที่แล้วก็เหมือนจะคิดถึงวินขึ้นมาเพราะปกติจะมีวินคอยนั่งอยู่ข้างๆเขาตัดมาในละครเคนและมินแฟนของเขาก็มานั่งติวหนังสือกันสองคนอยู่ในห้องโดยมีแพทยืนแอบมองอยู่แพทก็คิดแผนที่จะจับมินแยกออกจากเคนแล้วก็เดินไปเรียกมินทันทีบอกว่าครูให้ไปหามินได้ยินแบบนั้นเธอก็รีบเดินออกไปแล้วแพทก็เริ่มปฏิบัติการจู่โจมเคนทันทีทั้งคู่กำลังจะโบ๊ะบะกันแม่ก็เดินเข้ามาในห้องต้าพอดีใช่แล้วตากำลังดูละครเรื่องนี้อยู่ แม่ถามตาว่าดูละครเรื่องนี้ด้วยเหรอ ตาก็แกล้งถามแม่ว่ารู้จักด้วยเหรอ แม่ก็บอกว่ารู้จักสิ เพิ่งดูข่าวเมื่อตอนเย็น ละครมันโป๊มากด้วย ได้ยินแบบนั้นทำเอาต้าถึงกับช็อกไปไม่ถูก สตันไปเลย สักพักแม่ก็บอกว่าเขาจะนั่งดูด้วย ตามันก็พยายามไล่แม่มันออกจากห้องไป แต่แม่ก็ไม่ยอมออก บอกว่าจะดูด้วย สุดท้ายตาก็ทนแรงตื้อของแม่ไม่ไหว แล้วทั้งแม่และตาก็นั่งดูด้วยกัน ตัดมาในละครแพทและเคนก็โซเดมาคอมกันทันที เอาสแป๊บซี่หกเต็มโต๊ะเลยแม่ก็ถามตาว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นแบบนี้เลยเหรอ แล้วก็ถามตาว่าไปทำแบบนี้กับใครหรือเปล่า ตาก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำ แม่บอกว่าเราเป็นผู้ชายต้องให้เกียรติผู้หญิงนะ แล้วก็สอนตาตลอดทั้งเรื่องที่ดูละคร ช่างเป็นแม่ที่ดีและเข้าใจตามาก ตัดมาที่บ้านดาว แม่ดาวก็กำลังดูข่าวเรื่องรักกลุ้มกิ่มอยู่ แล้วก็เป็นไปตามสเต็ป แม่ดาวก็ดูข่าวไปบ่นไป พร้อมกับถามดาวว่าได้ดูเรื่องนี้หรือเปล่า ดาวก็โกหกแม่ว่าเธอไม่เคยดู วันต่อมาที่โรงเรียนครูก็เปิดเรื่องรักกุ้มกิ่มให้ทุกคนดู หลังดูเสร็จครูก็ให้นักเรียนทุกคนตอบคำถาม และหมดคาบครูก็สั่งการบ้านให้ทุกคนเขียนรายงานจากละครที่เปิดให้ดู ตัดมาที่ห้องบักไผ่ตอนนี้หนึ่งในสมาชิกแก๊งหัวหลิม ก็มาเป็นแฟนกับหัวหน้าแก๊งขี้นินทาแล้ว เพื่อนๆในห้องก็แซวกันใหญ่ มาทางฝั่งเตยกับตากำลังคุยกันอยู่อยู่ๆภูก็มายืนเรียกหน้าห้อง เตยก็รีบเดินออกไปหาภูทันทีทำเอาตาถึงกับเศร้าอีกแล้ว เตยบอกภูว่าวันนี้เธอไปด้วยไม่ได้นะ ภูก็บอกว่าเขารู้แล้วว่าวันนี้เป็นวันเกิดแม่เตยเขาจำได้ เขาแค่เอาแบตสำรองมาให้ แล้วภูก็เดินไป เตยก็เอาแต่ยืนยิ้มแล้วก็มานั่งที่เดิม ตาก็คอยมองอยู่ตลอดแต่ก็แกล้งทำเป็นไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วก็แซวเตยว่ามาหาถึงหน้าห้องเลยเป็นแฟนกันหรือยัง เตยก็บอกว่ายัง ภูก็ดีนะ แต่เธอก็ไม่รู้เหมือนกัน ตาก็ถามว่าตอนเตยอยู่กับภูเตยมีความสุขไหม เตยก็พยักหน้า ตาก็บอกว่าถ้าเตยมีความสุขแค่นั้นก็พอแล้วนะ เตยก็บอกว่าจริงเนาะแล้วก็ขอตัวกลับบ้านก่อน ตาก็ได้แต่ทำหน้าเศร้าแล้วก็ทำใจยอมรับ พร้อมกับเดินออกจากห้องไป ระหว่างนั้นเองสไปก็เดินเข้ามาหาไผ่ทันทีไอ้พวกแก๊งหัวหลิมมันก็เป็นงานรีบแยกตัวออกจากห้องไป สไปก็บอกว่าเธอเอาสมุดจดคณิตมาให้ ทำไมเข้าใจตรงไหนก็ให้ถาม แล้วเธอก็ออกจากห้องไป หลังจากนั้นไผ่ก็เปิดสมุดดูก็เจอข้อความน่ารักน่ารักที่สไปคอยเขียนให้กำลังใจไผ่ทำเอาไผ่ถึงกับแอบยิ้มออกมาเลย ตัดมาที่ตาเดินเศร้าเหม่อมองแต่พื้นอยู่คนเดียว อยู่ๆหนมปังก็เดินเข้ามาทักทายว่าเป็นอะไรทำไมซึมๆ ตาก็บอกว่าเขาไม่ได้เป็นอะไร แล้วก็ถามกลับว่าทำไมหนมปังยังไม่กลับบ้านอีก หนมปังก็บอกว่าเธอจะไปโยนโบลิ่ง แล้วก็แนะนำเพื่อนของเธอให้ต้ารู้จัก แม่สาวหน้ามนคนหน้าสวยคนนี้เธอชื่อว่าออย เป็นเพื่อนห้องเดียวกับหนมปังนั่นเอง แนะนำเสร็จหนมปังก็ชวนต้าไปโยนโบลิ่งด้วยกัน ตาด้วยความที่ไม่อยากไปก็รีบตอบตกลงทันที ทั้ง3คนก็มาโยนโบลิ่งกันอย่างสนุกสนานทำให้ตากลับมามีรอยยิ้มได้อีกครั้งหลังจากโยนกันเสร็จต้ากับหนมปังก็เดินมาส่งออยที่บ้านสักพักออยก็บอกว่าถึงคอนโดของเธอแล้วหนมปังก็บอกตาว่าออยเป็นเด็กต่างจังหวัดพ่อแม่ส่งมาเรียนกรุงเทพแล้วก็อยู่คอนโดคนเดียวหลังจากนั้นตากับหนมปังก็เดินมาขึ้น BTS กันหนมปังถามตาว่าไปลงสถานีไหนแต่ตาก็บอกว่าเขาไม่ได้ลงแค่ขึ้นมาส่งเฉยๆหนมปังก็ถึงกับยิ้มเลยแล้วก็บอกว่าเสียเงินกดบัตรเข้ามาทำไมแล้วก็บอกว่าไม่ต้องไปส่งเธอแล้วแม่เธอมารออยู่ที่สถานีแล้วแต่ตาก็ยังถามเหมือนเป็นห่วงอยู่หนมปังก็เลยบอกว่างั้นถ้าเธอเจอแม่แล้วเธอจะโทรหาพร้อมกับยื่นโทรศัพท์ให้ต้ากดเบอร์ให้พอกดเสร็จหนมปังก็เดินขึ้นบันไดเลื่อนไปแล้วก็โทรมาหาต้าทั้งคู่ก็โบกมือ bye bye ยิ้มให้กันฟินจริงๆตัดมาที่บ้านดาวเธอกำลังนอนดูละครเรื่องรักกุ้มกิ่มอยู่พร้อมกับคุยโทรศัพท์กับเพื่อนอยู่ด้วยระหว่างนั้นเองแม่ก็มาเรียกดาวแต่ดาวก็ไม่ได้ยินแม่ก็เลยเปิดประตูเข้าไปแล้วก็ต้องเจอกับดาวที่แอบดูละครเรื่องนั้นอยู่ทำเอาแม่ปี๊ดแตกมากๆดาวก็รีบปิดโน้ตบุ๊กทันทีแม่ก็ถามดาวว่าไหนบอกไม่ได้ดูแล้วก็บ่นดาวแบบน้ำไหลไฟดับกันเลยทีเดียวพร้อมกับเก็บโน้ตบุ๊กดาวไปแล้วก็บอกว่าถ้าอยากโกหกก็ไม่ต้องเล่นถ้าครั้งหน้าเป็นแบบนี้อีกแม่จะยึดมือถือด้วยวันต่อมาขวัญก็เอาหนังสือมาให้หมอกบอกว่าเป็นการขอบคุณที่จะสอนเธอเรียนถ่ายรูปแล้วขวัญก็เดินกลับไปนั่งที่หมอกก็แอบมองแล้วก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ตัดมาที่สไปซ์กำลังเดินเข้ามาในห้องเรียนบักไผ่มันก็รีบวิ่งมาเรียกสไปซ์พร้อมกับถือสมุดที่สไปซ์ให้ไว้ด้วยสไปซ์ก็ถามไผ่ว่าจะเอาสมุดมาคืนหรอไม่ต้องคืนก็ได้เล่มนี้เธอตั้งใจเขียนขึ้นมาให้ไผ่แต่ไผ่ก็อ้ำอึ้งอึ้งบอกว่าเขาแค่จะมาบอกว่าอ่านจบแล้วเขาเข้าใจขึ้นเยอะเลยแต่เขาก็ยังหัวช้าอยู่ดีไม่รู้ว่าบางอันเข้าใจถูกหรือเข้าใจผิดแล้วก็บอกว่าเทอมนี้สไปซ์ติวให้ไผ่หน่อยได้ไหมสไปซ์ก็ถึงกับยิ้มตอบตกลงทันทีทั้งคู่ก็มองหน้ากันเขินกันไปมาฟินจิกหมอนแทบขาดตอนพักเที่ยงตาเดินมานั่งกับป๊อปที่โรงอาหารตาบอกว่าเขามีเรื่องจะปรึกษาบอกว่าเขาไม่แน่ใจว่ามีใครคิดอะไรกับเขาหรือเปล่าป๊อปก็บอกว่าเล่ามาเลยเขาชอบเรื่องแบบนี้ตาก็เล่าว่ามีน้องผู้หญิงคนนึงมาขอเบอร์ตาป๊อปมันก็ตบโต๊ะแล้วก็บอกว่าฟันธงเลยตามันก็ตกใจป๊อปบอกว่าเรื่องนี้เขาฟันธงว่าผู้หญิงมีใจให้แน่ๆให้เดินหน้าเต็มกำลังแล้วจัดเลยรอวันที่บ้านเขาไม่มีคนอยู่แล้วก็ป้าบป้าป้าบเลยตาก็ถึงกับหัวเราะเพราะคนที่พูดถึงก็คือหนมปังน้องของป๊อปนั่นเองตัดมาที่ภูกับเต้ยก็มาเที่ยวห้างด้วยกันภูก็กินไอติมแล้วก็ทำเป็นตลกเลอะหน้าตัวเองเต็มไปหมดเต้ยก็เลยอาสาเช็ดหน้าให้พอเช็ดเสร็จภูก็บอกเต้ยว่าเขามีอะไรจะถามแล้วก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดสักพักก็บอกให้เต้ยเปิด Facebook ดูพอเต้ยหยิบขึ้นมาดูมันก็คือสถานะคบกันที่ภูส่งมาในเฟซนั่นเองภูบอกว่าเต้ยจะปฏิเสธก็ได้นะแต่เต้ยก็กดตกลงทันทีทำเอาภูยิ้มหน้าบานดีใจเสียงดังลั่นห้างเลยตัดมาที่ในละครตอนนี้มินรู้แล้วว่าเคนแอบโบ๊ะบ๊ะกับแพทในโรงเรียนและทั้งคู่ก็ทะเลาะกันโดยการดูละครครั้งนี้เป็นของแก๊งวงโยโรงเรียนนั่นเองทีถามเพื่อนว่าสรุปในเรื่องไอ้สองคนนี้มันเป็นแฟนกันไหม เพื่อนก็บอกว่าถามงี้แสดงว่ายังไม่ได้ดูชัวร์แล้วก็ไล่ทีให้ไปดูมาก่อนทีก็ถึงกับหน้าเจือนเลยไอเด็กมาดกวนคนนี้มันชื่อว่านนท์มันบอกทีว่าไม่เป็นไรเขาก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันทีก็หันไปกินข้าวต่อบักนนท์มันก็ถามทีว่าซื้อข้าวร้านไหนทีก็บอกว่าข้างหอนนท์มันก็ถามอีกว่าอร่อยไหมทีก็บอกว่าอร่อยดีนะพร้อมกับก้มลงไปกินต่อสักพักนนท์ก็บอกทีว่าขอชิมได้ไหมทำเอาทีแทบสำลักเลยทีเดียวทีก็งงๆแล้วก็ให้นนท์ชิมไปพอนนท์มันกินเสร็จมันก็บอกว่าอร่อยพร้อมกับจะเดินออกไปซื้อข้าวเลยทีที่กำลังนั่งกินข้าวอยู่ตอนนี้เขาเห็นสถานะของเต้ยและภูที่ขึ้นคบกันแล้วทำเอาทีถึงกับเศร้าเลยตัดมาที่บ้านไผ่เขาเพิ่งกลับมาบ้านพ่อก็บอกว่าจะลดค่าขนมไผ่ถ้าอยากได้เพิ่มต้องมาช่วยงานที่บ้านแล้วเรื่องมอไซค์ที่อยากได้ให้เอาเงินแตะเอียไปซื้อมอไซค์มาช่วยส่งของแล้วก็บ่นไผ่ชอชอชอบ่นเสร็จไผ่ก็เดินขึ้นห้องไปน่าสงสารจริงๆตัดมาที่บ้านภูพ่อกับแม่เดินเข้ามาแม่มาถามภูว่าได้ดูละครเรื่องรักกุ้มกิ่มไหมเพื่อนแม่ดูกันเต็มเลยภูก็บอกว่าเขาดูไปตอนนึงสนุกมากตอนนี้มันกำลังฉายอยู่ให้แม่ลองดูแล้วภูก็ขอตัวขึ้นไปอาบน้ำก่อนสักพักแม่ก็มาเปิดดูแต่ก็ต้องเห็นฉากที่นักเรียนสองคนกำลังโซเดมาคอมกันทำเอาแม่ถึงกับช็อกเลยหลังจากนั้นแม่ก็เดินขึ้นมาหาเผาบนห้องพอเปิดประตูมาก็ต้องตกใจเพิ่มไปอีกเพราะว่าเจอเผาอยู่ในห้องกับผู้หญิงสองคนแถมยังดูละครเรื่องนั้นอีกแม่ก็หัวร้อนมากโวยวายใหญ่ว่าทำอะไรกันผู้หญิงมาอยู่ในห้องได้ยังไงเขาก็พยายามอธิบายว่าเป็นเพื่อนเขาไม่ได้ทำอะไรกันแค่มาดูละครแม่ก็ไม่ฟังโวยวายชุดใหญ่เลยวันต่อมาป๊อปด้วยความบ้าของมันก็ทำคลิปลอกเลียนแบบละครเรื่องนั้นโดยใช้คนแสดงคือป๊อปคนเดียวแสดงเป็น3คนเลยทั้งนางเอกพระเอกแล้วก็ตัวร้ายปวดหัวกับมันจริงๆตัดมาในห้องเรียนดาวเพื่อนๆกำลังพูดคุยกันถึงเรื่องละครอยู่อยู่ๆก็มีเพื่อนวิ่งมาบอกว่ามีเรื่องใหญ่แล้วพร้อมกับแจกจดหมายให้ทุกคนอ่านในจดหมายเขียนว่าจะให้ทุกคนช่วยกันแก้ปัญหาการดูละครเรื่องนี้และคนที่ออกจดหมายก็คือแม่ของดาวนั่นเองระหว่างนั้นดาวก็เดินเข้ามาทันทีแล้วก็โดนเพื่อนๆพากันไม่พอใจดาวไปด้วยบอกว่าถ้าแม่จะห้ามไม่ให้ดูละครก็ให้ห้ามลูกตัวเองไปคนเดียวและแอลก็ว่าแม่ดาวหัวโบราณดาวกับแอลก็เถียงกันใหญ่เลยก้อยก็พยายามห้ามทั้งสองคนให้หยุดวันต่อมาผู้ปกครองและสมาคมผู้ปกครองก็มาประชุมหาทางออกกับละครเรื่องนี้กันโดยมีแม่ดาวเป็นคนดำเนินการทุกคนก็มีความเห็นมากมายโทษทั้งละครโทษทั้งเด็กที่ดูแม่ภูแม่สไปซ์และแม่ขวัญก็มีความคิดเห็นที่ต่างกันแม่ตาก็บอกว่าเขาเข้าใจลูกเพราะเธอไปนั่งดูกับลูกเลยพอกอยก็บอกว่าเขาไม่โทษหนังเขาพยายามจะเข้าใจลูกแล้วก็สอนลูกตลอดเวลาแล้วทั้งสองฝ่ายก็เริ่มเถียงกันเสียงดังเพราะว่าหาทางออกไม่ได้แต่อยู่ๆก็มีข่าวออกมาว่าละครเรื่องนี้จะงดฉายแล้วทำให้การประชุมครั้งนี้สิ้นสุดลงไปได้ด้วยดีตัดมาตอนเย็นหลังเลิกเรียนก้อยกำลังจะเดินกลับบ้านกับดาวแอลก็โผล่มาทักทายก้อยแต่แอลก็ยังโกรธดาวอยู่แล้วก็รีบเดินกลับไปพอเดินมาถึงรถก้อยก็แยกย้ายไปขึ้นแท็กซี่เพราะว่าจะไปห้างต่อแต่ดาวก็เอาแต่ยืนมองก้อยแบบนั้นเหมือนกำลังคิดอะไรอยู่ไม่ยอมขึ้นรถสักทีแล้วเธอก็ตัดสินใจวิ่งตามก้อยไปแม่เห็นแบบนั้นก็รีบวิ่งตามดาวทันที โดยพลังเกียร์หมาของดาวทำให้แม่วิ่งตามดาวไม่ทัน ดาวก็ขึ้นแท็กซี่กับก้อยหนีไป แล้วก็เอาแต่นั่งร้องไห้อยู่บนรถ โดยมีก้อยคอยปลอบอยู่ข้างๆ ตัดมาที่เผากับแฟนบนรถแท็กซี่ ก็เหมือนกำลังจะรู้สึกแย่ เพราะว่าความรักมีแม่คอยกีดกัน เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงมีตอนต่อไปนะ ถ้าใครอยากดูช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ให้ครบ 1,000 ไลค์ เราจะรีบทำให้ดู จบลงไปแล้วสำหรับฮอร์โมนภาค 2 ตอนที่ 1 เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเรา บ๊ายบาย